ซึมออกมาปั๊บ ทาฮอร์โมนปั๊บ
ไม่ใช่ ก็คือเราทาทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง
แล้วค่อยมากรีด
ค่อยมากรีด หลังจากนั้นก็ไม่ต้องทาแล้ว เดือนละครั้ง ประมาณ 21 วันครั้ง 21 วันถึง 1 เดือน 21 ถึง 30 วันครั้ง แค่นี้เอง ได้อยู่
สบายดีพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ อ้ายสุวัฒน์เนาะ แนะนำ
ครับ
เป็นผู้ที่เคยใช้ฮอร์โมน
ครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่จำหน่ายฮอร์โมน
ETS
ETS
ครับ
เป็นฮอร์โมนขยายท่อน้ำยาง
ครับผม
แล้ววันนี้หมู่โยได้ยินนักยินหนาว่าฮอร์โมน ETS ของบริษัทไทยเกษตรเซ็นเตอร์
ใช่
ใช้ดี
แม่น
และเพิ่มผลผลิต
ใช่ครับผม
ก็เลยว่าอยากมาถามอ้ายสุวัฒน์ว่ามันมีวิธีการใช้แบบใด
ครับผม
และมีผลผลิตตอบแทนกลับคืนมาหลายปานใด
ใช่ครับ ใช่ ผลตอบแทนของปริมาณน้ำยางเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นประมาณ 50-70% นะครับ นะครับ ตรงนี้ โอ้ แต่ว่าต้องเกษตรกรนะครับ ต้องใส่ปุ๋ยร่วมด้วยนะ ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยก็เพิ่มมากขึ้น แต่ปริมาณก็ไม่ได้เยอะมากมาย แต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยร่วมด้วยเนี่ย มันจะทำให้ต้นยางได้สมบูรณ์มากขึ้น เป็นภาพของฮอร์โมนก็ลงไปก็ช่วยกระตุ้นทางท่อน้ำยางนะครับ ช่วยกระตุ้นให้ต้นยางเนี่ยสร้างน้ำยางได้มากขึ้นประมาณนี้ครับ ครับ
เจ้า เจ้า แล้วบัดนี้ บุญยงสิสอบถามอ้ายสุวัฒน์เลยเนาะ เกี่ยวกับการเริ่มใช้ฮอร์โมน ATS เฮานี่ เฮาจะมีวิธีการใช้แบบใด
วิธีการใช้นะครับ ก็คือเนี่ยครับ ก็คือเรามีวิธีการก็คือขั้นแรกนะครับ เราก็มีอุปกรณ์ส่วนหนึ่ง ก็คือพวกสำลีพันไม้นะครับ แต่ว่าเราก็คือสะดวกก็คือใช้สำลีพันไม้ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ
โอเค โอเค
เนี่ยครับ แล้วเราก็ดึง เปิดขวดข้างเนี้ย เปิดขวดประมาณนี้ครับ อันนี้ขอตั้งก่อนนะฮะ
โอเค
เป็นจะเพื่อเป็นการสาธิตนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็เปิดขวด เปิดขวดนะครับ แล้วก็ไอ้หน้ายางนะครับ เราหลังจากเรากรีดแล้วเนี่ย ทิ้งไว้ 1 วันนะฮะ ช่วงกลางวันนะครับ มันจะมีเนี่ย มีเส้นยางทับอยู่นะ มีเส้นยางทับอยู่แบบนี้ครับ เราก็ใช้เหล็กแหลมๆนะครับ เหล็กแหลมๆนะครับ ดึงออกนะฮะ ดึงเนี่ย พอเราดึงออกได้ครับ หน้ายางนี้นะ
วิธีการใช้แม่น
เนี่ยครับ
เฮาแกะขี้ยางออกก่อนเนาะ
แกะขี้ยางออกก่อน แกะขี้ยาง
โดยทั่วไปเฮาจะใช้ต่อเนื่อง แม่นบ่อ้าย ต่อเนื่องคือหมายความว่าในระยะที่เฮาขีด
ใช่ครับ
ระยะที่เฮาขีด ขี้ยางจะบ่แข็งปานนี้เนาะ
แม่น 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 แต่นี่มันแข็ง เพราะว่ามันเรายังไม่เป็นการสาธิตนะครับ มันขี้ยางแข็งนะครับ เนี่ย แต่ว่าเราแกะหมดแล้วนะฮะ
สมมุติว่าเฮาแกะเบิดแล้ว
ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาจุ่มลงไปนะครับ จุ่มลงไป บรรยุ จุ่มลงไป แล้วก็ทาแต้มอย่างนี้ครับ แต้มที่รอยกรีดแค่นี้ แค่นี้เองครับผม แค่นี้เอง แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 1 วันหรือประมาณ24 ชั่วโมงนะครับหมายถึงว่าเราทำตอนเช้าใช่ไหมครับ พอกลางคืนซึ่งเป็นช่วงกรีดยางเราก็กรีดได้เลยครับ ก็กรีดได้เลย ก็กรีดได้เลย
ตามที่บุญอยู่ได้สอบถามไอ้สุวัฒน์เนาะในนามเพิ่นเป็นคนที่เคยใช้แล้วก็เป็นวิชาการทางด้าน การนำใช้ ETS แล้วก็เป็นผู้ใช้จริง
ใช่ครับ
ได้ผลจริง
ใช่
บุญอยู่ก็เลยอาจจะมาเว้าแบบย่อๆเนาะ บางทีผู้ที่ว่ามีโอกาสได้เข้ามาเบิ่งก็สิได้เข้าใจว่าการนำใช้ท่อ ไอ้อันน่ะ ฮอร์โมนขยายท่อน้ำยาง ETS นี่ต้องใช้แบบใด ตามอ้ายสุวัฒน์บอกว่าใช้ง่ายๆ คือเพียงเฮาได้ผลิตภัณฑ์นี้มาปั๊บ
ครับ
เฮาก็มาทาเนาะ มาทา
ครับ
เอามาทาตามฮอยบริเวณขีด
ไม่ใช่ครับ ใช่ แม่น
บริเวณยางที่อันเฮามีใช้มีดขีด แต่ว่าบ่แม่นว่าขีดแล้วทา บ่แม่น
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น คือดึงไอ้เส้นยางออกก่อนนะครับ ดึงเส้นยางออกแล้วก็ทาแค่นั้น
ทาเลย
ทาเลย ก็เวลาทาก็ทาจากหัวมาท้ายนะ ทาจากเนี่ย ทานี่เลยครับ ทาแค่นี้เอง แค่ แล้วก็หลังจากนั้นตัวฮอร์โมนเนี่ย ซึ่งเป็นฮอร์โมนเข้มข้นเนาะ มันก็ซึมลงไปในทางท่อน้ำยาง ซึมลงไป
อ๋อ จะเฮ็ด
แล้วก็ไปกระตุ้นให้ไอ้ต้นยางเนี่ยผลิตน้ำยางเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้ไอ้กระบวนการไหลของน้ำยางเนี่ย ท่อเนี่ย มันจะไม่ตัน กระบวนการนะฮะ จะทำให้น้ำยางเนี่ยไหลทางรอยกรีดได้มากขึ้น อย่างนี้ครับคุณยุ ครับ
บางคนอาจจะคิดคือกับอันน่ะ คือบุญโญเนาะ คิดว่าเอามีดกรีดปั๊บ น้ำยางซึมออกมาปั๊บ ทาฮอร์โมนปั๊บ
ไม่ใช่ ก็คือเราทาทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง
แล้วค่อยมาขีด
ค่อยมากรีด หลังจากนั้นก็ไม่ต้องทาแล้ว เดือนละครั้ง ประมาณ 21 วันครั้ง 21 วันถึง 1 เดือน 21 ถึง 30 วันครั้ง แค่นี้เอง แค่เดือนละครั้ง ซึ่งต้นทุนแทบจะไม่มีต้นทุนมากมายเลยครับ ถือว่าประหยัดมากๆ แล้วก็ต้นยางเราก็ไม่เสียหาย ก็ไม่ใช่เหมือนสินค้าผลิตภัณฑ์อื่นที่ใช้แล้วเนี่ย ทำให้ต้องใช้เงินจำนวนมากในการซื้อ แล้วก็ทาแล้วเนี่ยท่อน้ำยางตายนึ่งนะฮะ แต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะเรารับรองนะครับ เพราะว่าตัวฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนแท้ๆ ของพืช และก็ผสม มีส่วนผสมของสารอาหารบางตัวนะครับ ที่ช่วยในการบำรุงหน้ายางนะครับ ให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ จะลดความเสียหายของแผลที่รอยกรีด แล้วก็ไอ้เนื้อไม้ขึ้นไว ตรงนี้ครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ
เจ้า เจ้า ใช้ง่าย
มันไม่ใช่แค่ตัวฮอร์โมนอย่างเดียว ก็มันมีส่วนผสมของสารอาหารของพืชบางตัวด้วย ตรงในขวดนะฮะ แล้วก็ทำให้เนื้อไม้เนี่ยอาจจะเจริญเติบโตเร็วขึ้นนะครับ
โอเค ขอบใจทุกคนเนาะ ขอบใจ
ครับ
อ้ายสุวัฒน์ที่ให้ข้อมูล
ครับ ครับ ดีมากครับ ตัวนี้ดีมาก ของบริษัทเนี่ยตอนนี้ใช้ทุกสวนทุกแปลงนะครับ ใช้ตัวฮอร์โมนนี้ตลอดเลย ใช้มาประมาณเกือบ 20 ปีละ
โอ้
เราก็ประสบความสำเร็จทางด้านสวนยางพารา มีเงินมากขึ้น มีผลผลิตมากขึ้น ก็เนี่ยตัวฮอร์โมนเนี่ยเป็นพระเอกนะครับ เป็นพระเอกของเราโดยตรงเลยครับ
ลูกค้าไปใช้ได้ผลดี
ได้ผลดีครับ แล้วก็ตอนนี้ในประเทศไทยก็เป็นที่ยอมรับกันเกือบทุกที่ แล้วก็เจอปัญหาก็คือพวกก๊อปปี้ พวกเลียนแบบ ก็แต่ว่าเขาไม่กล้าใส่ลิขสิทธิ์ ใส่ขวดมาเหมือนกันทุกอย่าง ซีร็อก ETS มีรูปมือเหมือนทุกอย่าง แต่เขาไม่กล้าใส่ลิขสิทธิ์ กลัวโดนจับ ก็อย่าไปใช้ของปลอมนะครับ เพราะว่าไอ้ความเสียหายมันเกิดขึ้นแก่พี่น้องเกษตรกร เราก็พยายามรณรงค์ครับ รณรงค์ ขอบคุณมากครับผม
โอเค ຂອບໃຈ ຂອບໃຈເນາະ.
ครับ
ພີ່ນ້ອງເອົາໄປລອງເບິ່ງເດີ.
ครับ
ຄືຊິໄດ້ ຄືອັນນ່າ ຊິໄດ້ຜົນຜະລິດດັ່ງທີ່ອ້າຍສຸວັດບອກບໍ່?
แม่นครับ
ຕ້ອງລອງ ຕ້ອງລອງ
ใช่ ต้องลองดูครับ
ຕ້ອງລອງ. ໂອເຄ ຂອບໃຈ.